ถึงตาคุณแบนแล้วงั้นเหรอ เอาตัวถึกๆไปเลยป่ะ ดันเจอใครนะทาร่าป่ะ บุลาดเหรอ ไม่ใช่ก็ได้ ทาร่าป่ะ มันรอดดีกว่า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไม่ทันแล้วเพื่อน ไม่ทันแล้วเพื่อน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โตโลกฮะ มา วันนี้ บอกเลยว่าจัด เจ็ด จะเลยนะโจโล ตโลว่าจะเจ็ด
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มา เทพยอนเหรอเทพยอน เทพยอนเหรอ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อะไรกันเนี่ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เดี๋ยวก่อนไม่ฟาร์มเหรอไม่ฟาร์มเหรอเพื่อน เอมิลี่ซิล เอมิลี่ซิลเหรอ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ถึงตากูเลือกแล้วเหรอ มันก็ต้องเอานี่เลยหมดหนักๆเอาให้ต่อยไปข้างหนึ่ง เอาแบบอยู่ทะเล ตูมบอลไม่แตกเป็นไปได้ยังไง <laughs> หรือว่า เดี๋ยวเจอหวัด
เหลืออีก10 วินาที
ไม่ใช่หวัด หมัดปลาวาน หมัดปลาวานไงเพื่อน หมัดปลาวาน มาหมัดปลาวานยังไงล่ะเพื่อน เดี๋ยวเจอกันเพื่อนเดี๋ยวเจอกันหมัดปลาวานนะเพื่อนนะหมัดปลาวานเลยนะเพื่อนนะ มา กับ Bubble Summer นะฮะ <laughs> ชื่ออ่านโคตรยากเลย หรือว่าเราจะได้ oral ตัวฟาร์มนะเราก็ได้ซาริตัวฟาร์มกันนะผม คือ เอาจริงๆนะ สองฝ่ายคือโคตรโคตรแฟร์มากเลยอ่ะคือไม่เอาตัวโกงๆอ่ะเอาตัวแบบธรรมดาธรรมดาเล่นกัน ใช่ป่าวะ <laughs> ไม่รู้สิ ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้สินะครับผู้ชมครับ ว่าเจอเอมิลี่ว่ะ เอมิลี่ใช้เตะใช่ป่ะเราใช้หมัด แล้วว่าหมัดปลาวาน หรือปลาโลมาวะไม่ได้ปลาโลมาปลาวานใช่ป่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ตกลงปลาวานปลาโลมาวะ แยดไปดีครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Someone needs a good pounding.
เดี๋ยวก่อนดูก่อนนะเราดูก่อน กูเล่นนะกูเล่นนะกูเล่นนะ กูเล่นนะ อย่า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 จะตายตอนนี้ไม่ได้นะเพื่อนจะตายตอนนี้ไม่ได้นะเพื่อนจะตายตอนนี้ไม่ได้นะเพื่อน จะตายตอนนี้ไม่ได้นะเพื่อนถอยก่อน จะอะไรอะไรอะไร อะไรเอาละกูเอาละ เริ่มเพิ่มก็นำจะตายตอนนี้ไม่ได้นะเพื่อน กูจะตายตอนนี้ไม่ได้ ถอยก่อน
An ally has been defeated.
ถอยก่อน
ถอย
An enemy has been defeated.
ดีมาก
จะตายตอนนี้ไม่ได้นะเพื่อน
An ally has been defeated.
เรียกว่า ทำให้เราแบบ ได้เวลาเขาเรียกว่าใช้เวลาได้คุ้มค่ามากคุณผู้ชมครับ เฮ้ยคึกคึกคึกคักเราคึกคัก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 ยังไงล่ะ
You have defeated an enemy.
สักทีดีไหม หมัดปลาวานหมัดปลาวาน ปลาโลมาดีกว่าน่ารักดี มา เจอกัดหมัดปลาโลมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยวเจอกันนะได้เลยเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน
ศัตรูเลนดักหายไปแล้ว
Dragon and Slayer have appeared.
มึงเจ้าใช่ปะ ฮะตรงนู้นนะมึงเจ้าใช่ปะ มึงเจ้าใช่ปะ ฮะมึงเจ้าใช่ปะ ไอ้ใจเย็นมึงเจ้าใช่ปะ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  อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มัน เดี๋ยวเจอหมัดปลาโลมา จะปัดปลาโลมาแล้วปะเรา หมัดปลาโลมามันแรงมาก อะไรกาลีกาลีกลับไปก่อนแล้วกัน <laughs> ใหญ่ต้องเจอน้องปัดปลาโลมา ไปกลับไปร้านนะก่อนแล้วกันนะ กลับไปเล่นนะก่อนแล้วกันนะโอ้โห คีปดาร์กนี่คือแบบ โคตร
ถอย
เอมิลี่จัง มีปัญหากับเขาเปล่า มีปัญหากับเขาเปล่ามัดปลาโลมา มัดปลาโลมา จะเอาโลมา
You have been defeated.
ตายห่าก่อน
ขอโทษด้วย
ขอโทษด้วย
Dragon has been
ถึงเจอหมัดปลาโลมา
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
หมัดปลาโลมา เอมิลี่เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวได้เจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โห เลนบนนี่คือแบบโอ้โหแบบอะไรกันลักกันหนาในเลนล่างเนี่ยโอ้โหแบบโคตรสงสารเลย <laughs> ใช่ไหม อะไรเอมิลี่มาเจอกันไง
An ally has been defeated.
อะไรอะเราอะอะไรอะเรา
An enemy has been defeated.
อะอะไรอะเราอุ้ย
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เล็บพีเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อนนะกลับบ้านก่อนนะเรากลับบ้านก่อนนะกลับบ้านก่อนดี
An ally has been defeated.
ไหม กลับบ้าน
An enemy has been defeated.
โอ้ย
เจ๋งแจ๋ว
เจ๋งแจ๋ว อย่ามาอย่ามาเอมิลี่เราคุยกันได้เอมิลี่เราคุยกันได้นะเพื่อนเราคุยกันได้นะเพื่อนได้นะได้นะ สนิทมายังสนิทมายังเพื่อนสนิทมายังนิดมายังอย่าไม่มาโอเค เราคุยกันได้เราคุยกันได้ อะไรอะเพื่อนเราคุยกันได้อยู่นะ เอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอะไรอะอะไรอะอะไรล่ะ <laughs> โดนไปดอกโดนไปดอกเฮ้ยมาแล้วจ้ามาแล้วเพื่อนมาแล้ว หมัดปลาโลมา
You have defeated an enemy.
หมัด ปลาโลมายังไงล่ะ เดี๋ยวเจอหมัดปลาโลมาไปดอกหนึ่งหมัดปลาโลมานี่มันแรงมาก หมัดปลาโลมาหมัดปลา โลมาไปดอก
Your team has destroyed a tower.
เก็บเลือดหลังป้อมแป๊บหนึ่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูก
เชี่ยละ
An enemy has been defeated.
โจมตี
มา เราจะไปกันต่อผู้ชมครับ อย่าเล่นอย่างนี้คลิปกลางอย่าเล่นอย่างนี้เดี๋ยวเจอมัดปะโลมา มัดปะโลมายังไงล่ะ ข้างบนว่ายังไงยังได้อยู่ใช่ไหมเพื่อน
An enemy has been defeated.
ชีหาลา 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 อะไร มาได้อยู่ ได้อยู่นะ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 
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ได้แน่นอนโอ้โห
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Ultimate.
อะไร มัดปลาโลมา อะไรเราอะอะไรเราอะอะไรอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดาร์กไปแล้วดาร์กไปแล้ว ดาร์กไปแล้ว
เอมิลี่
ดาร์ก
Your tower has been destroyed.
เลือดเหลือ น้อยแล้ว
โอ้ตายห่าละตายห่าละ เฮ้ยเฮ้ย
นี่คืออาณาเขตของ
ไปไหนก็ไป นี่คืออาณาเขตของฉัน อาณาเขตของใครวะอาณาเขตของใคร อาณาเขตของใครวะฮะของใครเอาตัวอะไรอะไร
An enemy has been defeated.
หมัดปลาโลมา
An enemy has been defeated.
หมัดปลาโลมาขอทีขอทีหมัดปลาโลมาขอ ที
You have been defeated.
แตกหนึ่งครับ แตกหนึ่ง
Your team has destroyed a tower.
ว่าอยากจะหมัดปลาโลมา จะเอาโลมา เด็กเด็กเด็กไปเสียเทลยิงเลยยิงเลยได้ยิงได้อยู่มันเด็กสลิดเข้าไปนั่นแหละนั่น
An enemy has been defeated.
แหละ ได้เวลา ดาวลาละ
Nice assisting.
ดูแลหมัดปลาโลมาคืนชีพยังไงล่ะ มาเราจะรวมกันรวมกันรวมกันเราหมู่
Onslaught. Double kill.
แยกหมู่ชี้หายหมดชี้หาหมดละ
เจ๋งแจ๋ว
เอาละไงต่อละไงต่อเอาดังกันดังปะล่ะดังเอ๋ยดักมาเลยมัดปลาโลมา มัดปลาโลมา มัดปลาโลมาอ่าฮะอ่าฮะสวยสวยสวยมากสวยมัดปลาโลมา
สวย
มาฮะ มา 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 มาเลย อ่าฮะรู้นะอยู่นะเราอะรู้อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยชี้หาละชี้หาแล้ววาบได้โคตรเร็วเลย
Nice assisting.
ยอดเยี่ยม
An enemy has been defeated.
ยอดเยี่ยมจริงๆฮะยอดเยี่ยมจริงๆเลย
Ultimate.
เออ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 เดี๋ยวตรงนี้ให้เดี๋ยวตรงนี้ให้
Slayer have evolved.
เทวเทวเทวใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็น
ถูกส่งออกไปแล้ว
มึงใจเย็น มึงใจเย็นเทวไม่ไรครับ ไป ไปสิโว้ย
Shut down.
มัดปาโลมา
An enemy has been defeated.
ไอ้ ยอนไปไหนยอนไอ้ยอนไอ้
Onslaught.
ยอน ไอ้ยอน จะข้อมไอ้ยอน
เป็นยังไงบ้าง
สบายดีมากเลยคิกซี่ชี้หาเราโอ้โหมาเป็นกระสูเลยใช่ไหมเราใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มมัดปลาโลมามัดปลาโลมากูถอยต่อมัดปลาโลมาปลาโลมามัดปลาโลมาฮะฮะฮะใจเย็น ใจเย็นมัดปลาโลมา ต่อยดีกว่าแตกตอนแตกก่อน
You have been defeated.
มา เจ้าพวกบุรุษ
Holy Dragon has been defeated.
คีบสู้ๆเราเชื่อว่านายจะทำได้เริ่มมาแล้วเพื่อน แล้วตรงนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเทลเทลเทลสอยเทลสอยเทลสอยว่า <laughs> ย้อนมาไงต่อโอ้โหโดนลุมยิงก็ไม่รอ
Double kill.
ด ไม่รอด double kill ยังไงล่ะเพื่อนโอ้โหยิงพัวยิงพัวโอ้โหโอ้โห
Nice assist.
โอ้โหลอยลอยเป็นเลือดเลยรถเป็นเลือดโอ้โหลอยเลยป้วงเลย
Your team has destroyed a tower.
เต้นก่อนไหมเต้นก่อนไหม เต้นก่อนเอลิก่อน เอลบิกก่อนไปกัน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
จัดไปใหญ่เสียไอ้หนุ่ม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
กาลีกาลีกาพื้ อะไรไอ้กาเล อะ น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆ ขอโทษนะขอโทษนะขอโทษแล้วไงต่อขอโทษแล้วไงต่อ อาณาเขตของฉันมัดปลาโลมามาไปหนึ่งที นี่อะไรมันปลาโลมายังไงเล่า
An enemy has been defeated.
Nice assisting.
ไอ้นมไอ้นมมาไหน เป็นสาวน้อย ไปไหนแล้วไม่สาวน้อยมีใครอยู่ตรงนี้บ้างไม่มีโอเค เลือดร้อนจริงๆเลยทีมเราเนี่ย แม่งเลือดร้อนกันจริงๆโยโว อะไรกันนักกันหนาเดี๋ยวเจอปันปาโลมาไอ้ตอล่อ มึงยังไงต่อ เอาละเอาได้นะได้นะกูได้หมดถ้าสดชื่นแต่ถ้าไม่มีใครมายุ่งกูก็ไปละ หมดเมยเหลือหมดเปอร์โลมา เอาละไอ้ยอน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้ยอนไปไหนไอ้ยอนไอ้ยอนมึงด้วยไอ้ตอล่อกูไปไหนก็ไป
Your tower has been destroyed.
อย่ามึงอย่ามัดปลาโล มา
Ultimate! You have defeated an enemy!
เฮ้ย ยอนไอ้ยอนเอาไปไหนอะยอนยอน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ถอยถอยแล้วก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ถอย
ถอยก่อนเดี๋ยวนี้ให้ เดี๋ยวมันต้องเจอกับหมัดปลาโลมาเอาหมดแล้วดีกว่า อ่ะองกาลีเอ้ยเดี๋ยวมึงเจอโอ้โหเจอยอนวะเฮ้ย อ่ะ ถอยก่อนอ่ะถอยก่อนถอยก่อนมา
An ally has been defeated.
ยังชอบเลย เออเด้อไปไหนอะล่ะ
I dare you.
เออ แม่งเอ้ย เก่งจัง เก่งจังอากาศข้างบนจะเป็นยังไงบ้างได้เลยเดี๋ยวตรงนี้อากาศข้างบนน่ะมันเป็นแบบ อย่างนี้ไงเราหมัด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หมัดหมัดหมัดปลาโลมา
Tower has been destroyed.
หมัดปลา โลมาจะเอาโลมาถอยก่อนอีกซี่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไอ้ใจอีกซี่ใจเย็นเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
ถอยก่อน ไม่รู้กลับก่อนไหมล่ะผมอยู่ตรงนี้กลับก่อนไหมล่ะ
Someone needs a good pounding.
ฮะ มันยังไม่ต้องมาฮะโอ้ยโอ้ยตายแล้วหมัดปลาโลมาจะแดงเด้แล้วเพื่อน ได้เวลาไอ้อล่ะหมัดปลาโลมา
Onslaught.
สวนปลาโลมาอีกนิดนึงไม่ได้เหรอ
Shut down.
ไม่ได้เหรอ อะ ไม่ได้ลงที่ผ่าละไม่ได้ไม่ได้อุ้ยตายตายแล้วตาย แล้ว
Your team has destroyed a tower.
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมากเลย อ้าย ป้าบ อู้เลือดเด้งได้ดีมาก ชอบเลือดเด้งชีหายเลยเลือดเด้งโคตรๆ โอ้มัดปลาโลมา มัดปลาโลมา
An ally has been defeated.
อันแน่ ไอ้ดม ไอ้โนมอยู่นี่เปล่าอยู่นี่เปล่าไม่อยู่ มัดปลาโลมา ฮะ ตรงกลางอะว่ายังไงฮะตรงกลางว่ายังไงมันต้องมีเหลวมันต้องมีเหลวมัดปลาโลมา7,700
โจมตี Abyssal Dragon
จัดไปดิ เดี๋ยวจัดให้เลยจัดให้เอ้าไปไหนอะ เออเลอเออเลอมึงอยู่นี่ใช่เปล่า เออเลอโว้ย ไปไหนเออเลอ เออเลอ ไปไหนอะหมัดปลาโลมาหมัดปลาโลมาหมัดปลาโลมา
An ally has been defeated.
หมัดปลาโลมาหมัดมัวแล้วปัดจะบัดปลาโลมาหมัดปลาโลมาจะปะหมัดปลาโลมา
An enemy has been defeated.
อะ จะเอาโลมา จะเอาปลาโลมา มันอยู่ไหนอยู่นี่เปล่าโอ๊ยตายแล้วอยู่นี่จริงด้วย ไปก่อนละไม่โดนโดนดิ
You have been defeated.
โอ้โหตายห่าน อุ้ยแรงซี่แรงมากซี่แรงมาก ซี่แรงมาก ไม่รู้จะแรงไปไหน เอาละเอาละ ออกล่อ ออกล่อได้เมื่อไหร่เดือนนั้นแหละชิวออฟโรดเนี่ยได้ออกเมื่อไหร่อย่าง ถึกเมื่อนั้นถึกวะ มา29 ต่อ 26โอ้โห ไปช่วยเขาตลอดไม่เคยได้คิวแบบเยอะๆสักทีหนึ่งฮะ ไม่เคย โอ้ยเสียงแตก โอ้โหลุมมาก
An ally has been defeated.
ลุมมากถอยก่อนดี
An enemy has been defeated.
ไหมถอยก่อนดิเพื่อน
ถอย
ถอยก่อน
An ally has been defeated.
ถอยก่อน ถอย ถอยเพื่อนไอ้หนุ่มถอย อย่ามาแงอะไรของมึง ตอนนี้อย่างแงอย่างแงไม่เอาไม่ดีเด็กดีอย่างงอแง ต้องแงเจออะไรนะต้องแงเจออะไรนะ ไม่รู้ไม่รู้มัดปลาโลมา เอ้ยอย่าแกล้งคิกซี่มึงอย่าแกล้งคิกซี่อย่าแกล้งคิกซี่
You have defeated an enemy.
ไอ้นม ไอ้นม เล่นเลยเล่นเลย ได้อยู่ได้หมดได้หมดต่อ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  เด็กโอ้โหมึงอึดมากอึดจริงๆ ขี้เกียจอึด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  มันเป็นกึ่งกึ่งงักย้อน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 จ๋าย้อนจ๋าย้อนจ๋าย้อนย้อนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนเอ้ยใจเย็นไอ้นม แยกดีกว่า แยกแยก แยกแยกดีกว่า ครับพี่ครับพี่อะไรอะเอมิลี่อะไรอะเราอะ อะไรของเรา เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นนม
An ally has been defeated.
กำลังเดินเล่นอยู่ กำลังเดินเล่นอยู่ เออได้อยู่ แม่งเอ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเออโหม
An enemy has been defeated.
กระหน่ำซะ โหมกระหน่ำไปซะ โหมกระหน่ำไปซะเดี๋ยวใจเย็น โดดมันเนี่ยมันโดดเนี่ยมันโดนไหมล่ะมันโดนไหมล่ะมันโดนมันไม่โดน เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างไม่รู้ นี่คืออาณาเขตของฉันไงล่ะ
An enemy has been defeated.
ย้อนถอยก่อน
ถอย
ไอยอมจะ Feel the Sun เก่งจริงๆเฮ้ยเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอเอาเหรอ
รวมตัว
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเพื่อน เอาเหรอ เฮ้ยใจเย็น นั่นแหละเออได้เออ
Ultimate. Shut down.
เออส่งแสงไปซะ ส่งแสงไปซะ ส่งแสงไปซะ อึดจริงๆ
โจมตี Dark Slayer โจมตี Dark Slayer
หมาแล้วสี่คนเนี่ยเออได้อยู่ หมอดำให้ไอ้คีปไปตีปะไอ้คีปตีปะ เฮ้ยได้ เฮ้ยไอ้นี่มันจะมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชี้หายแล้ว ชี้หายแล้ว
ถอย
ชี้หายแล้วแถวการไปกันไปตีตีเออตีตีตีเออยิงยิงยิงเออยิงได้อยู่ได้อยู่เออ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 ได้ได้
An enemy has been defeated.
ได้ ได้ได้ได้ ได้
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
โอ้โห ดักเอาไปได้ชิบหายละ
Double kill.
เฮ้ย บ้าบอคอแตก
สุดยอด
An ally has been defeated.
สุด บ้าบอคอห่าน ฮะ บ้าบอไปหมด
Try me, I dare you.
บ้าบอไปหมดไอ้ยอน ไอ้ยอนไปไหนไอ้ยอนไอ้ยอนมึงไปไหนกาลี กาลีมึงไปไหนมึงไปไหนเหรอฮะมึงไปไหนเหรอ
An enemy has been defeated.
กูละหน่ายจริงๆ เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวกูเคลียร์ให้เพื่อน เดี๋ยวกูเคลียร์ให้ Dark Slayer จะสู้กับยังไงสู้กับปาโลมาได้ยังไงล่ะฮะจะสู้กับปาโลมาได้เหรอฮะฮะบอกเลยว่าสู้ไม่ได้หรอกนะสู้ไม่ได้เพื่อน สู้ไม่ได้หรอกเพื่อน อึดมากกูอึดมากกูอึดมากกูคนเดียวกูไม่ไหวนะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยไอ้นมไอ้นม ไอ้นม ไอ้นมเฮ้ย
Your tower has been destroyed.
เอ้ย กลับดีกว่ากลับเถอะกลับเถอะ ไม่ไหว ชุบจะไม่ได้นะชุบจะไม่ได้นะเพื่อนนะ
ถอย
An ally has been defeated.
มึงออกตัดเลือดดิครับเทลมึงไม่ออกตัดเลือดเลยเหรอ อะมึงไม่ออกตัดเลือดเลยเหรออะไม่ออกตัดเลือดเลยใช่เปล่า
An enemy has been defeated.
ฮะ มัดปลาโลมา
Double
แล้วเจอ
ป้อมใน
kill.
กันเป็นปลาโลมา
ของเราถูกโจมตี
มัดปลาโลมา
An enemy has been defeated.
ป้าไปหนึ่งที ไอ้นม ไอ้นม flicker โยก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  flicker ระวังระวังดาวตกโอ้โห โอ้โห
Shut down.
แม่ง แม่งเอาไงอะมึงจะเอาไงกู เทลมึงออกตัดเลือดปะเนี่ย มึงออกตัดเลือดปะเนี่ยฮะเทล กูไปก่อนละเดี๋ยวมันตายห่า
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
Someone needs a good pounding.
ได้โปรดได้ปะล่ะได้โปรดกูได้โปรดขอเถอะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ ย้อน ไอ้ย้อน
Experience true pain!
ไอ้ย้อน ไปไหนเล่าไปไหนเล่าย้อนย้อนจ๋าย้อนจ๋าย้อนย้อนแข่งก็ไม่ได้นะย้อนย้อน
An ally has been defeated.
ย้อน แข่งก็ไม่ได้ย้อน
You have defeated an enemy.
ย้อนไอ้อาล่ามึงตายมันปา โลมา
An enemy has been defeated.
หมดปาโลมา ฮะ ฮะ มาตีมาตี
Infinite Slayer has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
เจ๋งแจ๋วกูเข้าไปเลยไม่สนใจ
Your team has destroyed a tower.
แล้ว เฮ้ยเฮ้ยไอ้นม ฮะเอ้าอยู่คนเดียวก็อย่างนี้ก็สิจ้าอยู่คนเดียวแม่งไม่ไหว ไม่ไหวว่ะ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 
Your team has destroyed a tower.
ใจเย็นใจเย็นเฮ ลเฮ ลเฮลเฮล
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
แฟดแฟดอาร์ตแฟด
ทีมจะถูกปล่อยมา
Your team has
กูยอมนะเนี่ย
ยังเลน
destroyed a tower.
กู พยายามกูจะ ตายห่าแล้ว
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
โอเคนะคะเจอ กันสักแป๊บ
You have defeated an enemy.
หนึ่ง โอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอ
An enemy has been defeated.
เธอมาตั้งนานโอเคนะคะ ยังมึงเจอบัตรปาโลมา เอ้ยเดี๋ยวเจอมัด อะไรเอ่ยมัดปลาโลมายังไงเล่าพูดถอยก็ได้ไหมอยู่ชีพกูคือชีพคือชีพได้กูคือชีพกูก็ตายห่าแล้ว
ขอโทษด้วย
An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วย มันขอโทษมันทำอะไรไม่ได้อะเพื่อน ฮะ ขอโทษมันทำอะไรไม่ได้อะเพื่อน
สุดยอด
มันทำอะไรไม่ได้
Enemy ultimate.
เอาไอ้นี่ปะ เอาไอ้นี่ปะหรือไอ้นี่ดี ไอ้นี่ปะ ไม่ต้องเอาแล้วกูชนะแล้วเพื่อน <laughs> กูชนะแล้ว
Victory.
อ่ะมาดูกัน มาดูกัน มาดูกันฮะ มาดูกัน โอ้ย มาที่หนึ่งคือใครโอ้โหอันดับ4คุณผู้ชมครับ เหรียญเงินก็โอเค มาเจอหมัดน้องปลาโลมา จะเอาโลมา
อารมณ์เสียอยู่เหรอ มาคุยกับคริสซี่สิ
ใช่แล้วเสียอยู่ไอ้ดาก <laughs> เป็นไงเหรียญทองเหรียญทองเหรียญทองกูเหรียญเงินนะแต่ทีนี้ไม่ได้นะ เอ้ยไม่ไหวละไม่ไหวละ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ ดูสิ พูดแบบอ่อนโยนอ่ะ มันจะออกให้ไหม ไม่ออกเลยโอ้ตายห่าแล้วครับ คือต้องขอบคุณกิกซี่นะที่แบบ มันเป็น damage เวทมันช่วยได้นะเอมิลี่ก็ออก นะ ก็คือถือว่าโอเคอะเป็นแมทที่ชอบอยู่นะแบบ คือ carry ทำอะไรไม่ได้เลยอะนอกจากยิงตัวบางๆ <laughs> แต่โตโร่นี่คืออึดมาก ดูของกันว่าโตโร่ออกอะไรไม่ออกรองเท้าเลยอะ <laughs> ออกแต่เกาะอย่างเดียว นะผมโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยผมสำหรับ part นี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจ้าโลมา